สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงใน1กราฟแท่งเทียนนะครับที่เราเห็นกันนะครับตาม Exchange ต่างๆนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะเริ่มเทรดนะครับ อาจจะเคยเห็นกราฟที่เป็นลักษณะเป็นแท่งนะฮะซึ่งไอตัวกราฟรูปแท่งอันนี้นะครับเขาเรียกว่ากราฟแท่งเทียนครับหรือว่าแผนภูมิแท่งเทียน ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวกราฟตัวนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับใครที่เคยสมัคร Account สำหรับเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bitkub binance FTX นะครับ หรือว่า Zipmex นะครับ อาจจะเคยเห็นนะครับในส่วนของหน้าเทรดนะครับเขาก็จะมีกราฟมาให้นะครับ หรือว่าเป็นเจ้าตัวแท่งเทียนนะครับ เป็นกราฟแท่งเทียนที่ในแต่ละ Exchange เนี่ยให้มานะครับ ซึ่งจริงแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะดูและเทรดจากกราฟตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่าสำหรับนักเทรดส่วนใหญ่นะครับ หรือเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการดูนะครับ ก็คือชื่อว่า Trader View ครับ สาเหตุที่ทำไมจะต้องดูนะครับจาก Trader View นะครับ ก็เพราะว่า เจ้าตัว tool ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งนะครับ หรือทำการวาดเส้นอะไรเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงใน บทต่อๆไปนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับ ผมว่าในแต่ละแท่งเทียนนะครับ บอกอะไรเราบ้างกันก่อนสำหรับใครนะครับที่อยากสมัครก็ตัว Trader View นะครับ ก็สามารถที่จะกดลิงก์สมัครที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีการสมัครแบบละเอียดไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เบสิกการใช้งานเบื้องต้นนะครับ โอเค มาถึง point ของคลิปนี้กันบ้างนะครับ ก็คือว่าเจ้าตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นเมืองไทยนะครับ Forex หรือว่าคริปโตเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาใช้เจ้าตัวแผนภูมิแท่งเทียนตรงนี้นะครับในการแสดงผลกันเท่านั้น ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวแท่งเขียวแท่งแดงเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างนะมาเริ่มจาก detail ของแต่ละแท่งกันก่อนนะครับผมมาเริ่มจากในแต่ละแท่งกันก่อนนะครับ โดยปกตินะครับมุมมองของนักเทรดทั่วๆไปเนี่ยก็คือจะเลือกช่วงเวลานะครับผมในการแสดงผลนะครับ อย่างเช่นนะครับกราฟที่จะแสดงในช่วง 1 นาที 5 นาที 10 นาที หรือ 15 นาทีครับ โดยนะครับในแต่ละ Exchange หรือว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีตัวกำหนดครับว่าจะให้แสดงผลเนี่ยเป็น 1 นาที 5 นาที หรือ 15 นาทีนะครับ ซึ่งการที่เลือกตัวนั้นนะครับ ก็จะสะท้อนออกมาเป็นภาพของกราฟนะครับใน 1 ช่วงเวลานะครับ ก็คือสมมุติถ้าเกิดเราเลือกช่วงเวลาเนี่ยเป็น 1 นาทีนะครับ นั่นหมายความว่าใน 1 แท่งกราฟนะครับ จะแสดงผลราคานะครับขึ้นหรือลงในช่วงเวลา 1 นาทีนะครับ พอครบ 1 นาทีนะครับ เจ้าตัวแผนภูมิเนี่ยมันจะทำการพลอตกราฟขึ้นมาใหม่อีก 1 แท่ง เหตุผลที่เขาเรียกว่าแท่งเทียนนะครับ ก็เพราะว่า 1 นะครับ ลักษณะของกราฟเนี่ยมันจะมีเส้นอยู่นะครับผม แล้วก็มีเส้นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นไส้เทียนนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวแท่งนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะมีหางอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งตัวหางนั้นเขาก็เรียกว่าไส้อยู่ดีนะฮะ ทีนี้เนี่ยมาเริ่มจากกราฟสีเขียวกันก่อน ทีนี้นะครับเจ้าตัวกราฟ 1 แท่งนะครับ มันจะแสดงผลนะครับ ตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับ ตามช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราเลือก 1 นาทีนะครับ แท่งกราฟนั้นนะครับ ก็คือจะแสดงมูลค่านะครับผมที่ขึ้นลงในช่วงเวลา 1 นาทีนั้นครับ ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงแท่งสีเขียวก่อนนะครับ แท่งสีเขียวนะครับ เจ้าตัวไส้เทียนนะครับที่อยู่ตำแหน่งบนสุดนะครับ หมายความว่าเป็นราคาสูงสุดนะครับที่เกิดขึ้นใน 1 นาทีนั้นครับ ส่วนนะครับเจ้าตัวแท่งเทียนนะครับ หรือว่าขอบสี่เหลี่ยมด้านบนสุดนะครับ จะเป็นราคาปิดนะครับผมของใน 1 นาทีนั้น ส่วนด้านล่างสุดของแท่งเทียนนะครับ จะเป็นนะครับราคาที่เปิดของแท่งนั้นครับ ไส้เทียนที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดนะครับของช่วงเวลานั้นนั่นเอง สรุปง่ายๆนะครับ ในกราฟ 1 นาทีนะครับ กราฟแท่ง 1 นาทีนะครับ ก็คือตัวไส้เทียนด้านบนสุดนะครับ จะเป็นราคาที่สูงที่สุดนะครับใน 1 นาทีนั้นนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ หรือว่าด้านบนของเจ้าตัวแท่งเทียนเนี่ยจะเป็นราคาปิดของแท่งกราฟนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ผมขอบด้านล่างของแท่งเทียนนะครับ จะเป็นราคาเปิดนะครับของแท่งนี้ ส่วนไส้เทียนที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดนะครับใน 1 นาทีนั้นนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัว แท่งเนี่ยที่เป็นสีเขียวนะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากว่าราคาที่เปิดนะครับ อย่างที่ผมบอกราคาที่เปิดจะเป็นส่วนด้านล่างของฐานนะครับ แล้วก็ราคาที่ปิดเนี่ยจะอยู่ด้านบน จะเห็นว่าราคาที่ปิดเนี่ยจะสูงกว่าราคาที่เปิดนะครับ แท่งกราฟเนี่ยจะแสดงเป็นค่าสีเขียวครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งสีแดงนะครับ ตัวไส้เทียนนะครับ ด้านบนสุดนะครับ จะเป็นราคาที่สูงที่สุดนะครับของช่วงเวลานั้น ส่วนเจ้าตัวขอบสี่เหลี่ยมที่เป็นแท่งเทียนนะครับ จะเป็นราคาที่เปิดนะครับ จะตรงข้ามกับสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ยราคาเปิดจะอยู่ล่างนะครับ แต่ว่าแท่งสีแดงเนี่ยราคาเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างของแท่งสีแดงนะครับ จะเป็นราคาที่ปิดครับ ส่วนไส้เทียนด้านล่างนะครับ ก็คือจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดนะครับของช่วงเวลานั้นในแท่งกราฟนั้นนั่นเองครับ ก็จะเห็นว่าแท่งสีแดงนะครับ ราคาที่เปิดนะครับ มีมูลค่าสูงกว่าราคาที่ปิด มันก็เลยจะแสดงผลเป็นค่าสีแดงนั่นเองครับ หรือถ้าให้ผมพูดเปรียบเป็นตัวเลขแบบง่ายๆนะครับ สมมุตินะครับราคาเปิดนะครับอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ผ่านไป 1 นาทีนะครับผมราคาปิดตรงนั้นเนี่ยอยู่ที่ 11 บาทนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะได้กราฟมา 1 แท่งนะครับ แล้วกราฟแท่งนั้นเนี่ยจะแสดงผลเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าราคาปิดเนี่ยสูงกว่าราคาเปิดนั่นเองครับ ทีนี้มาแท่งถัดไปนะครับ แท่งถัดไปเนี่ยเปิดอยู่ที่ 11 บาทนะครับ ต่อจากแท่งที่แล้วนะครับ ก็คือเปิดเนี่ยอยู่ที่ 11 บาท แต่ว่าราคาปิดณสิ้นนาทีนั้นเนี่ยอยู่ที่ 9 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเปิดนะครับจะสูงกว่าราคาปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวแท่งกราฟเนี่ยก็จะแสดงผลเป็นสีแดงนั่นเองครับ ส่วนไอ้ แท่งเทียนที่เป็นไส้นะครับผมก็คือในช่วง1นาทีนั้นเนี่ยมันอาจจะร่วงไปถึง7บาทอันนี้ก็เป็นไปได้ก็จะเป็นหางไส้ตรงนั้นนะครับตรงนี้นั่นเอง โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ